เนี่ยจัดสวนที่บ้านกันครับ มีคนนี้เป็นกำลังใจ
สองต้นเลยก็ได้ครับรวมคู่กันเลย ครับ
ครับ เตรียมต้นไม้กันนะครับ
ครับ ฝากระเจี๊ยบฝาใส่ กระถางรวมอะไรไหม
ได้เลยครับ ใส่เลยครับ
ได้
จัดได้ นั่นแหละครับ โอ้ย นั่นแหละครับ ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ ไม่รู้อีกมั้ง
เปลี่ยนเลยไหม
อันนี้ข้าจะรวยข้าจะรวย
ต้นข้าจะรวย ใส่แกบใส่เปลือกมะพร้าวครับ ก็ ไกลอ่ะ คลุกกันคลุกผสมกันคลุกคลุกคลุก
เฮ้
ได้แล้ว
เอาแป้
ต้นมา ซื้อมาจากเมื่อวาน มา ปึ๊บ ว้าเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงเปเป้โอเคไหม งานเรียบร้อยดีไหมเปเป้ เป้บอกงานเรียบร้อยดี
น้อยดีครับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นั่นแหละครับช่วยกันทำ ผมก็ทำ